สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกนิกาศรีวรชัย ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนวัดบึงเหล็กในพระบรมราชานุเคราะห์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์มีความสำคัญมากนะคะ ซึ่งทางโรงเรียนเราก็ได้เลือกการจัดการเรียนการสอนแบบ On Demand นะคะ โดยใช้หลักการก็คือ เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา เข้าใจนะคะ คือรู้พื้นฐาน ความเหมาะสมของช่วงวัย และความสนใจของผู้เรียน หลังจากนั้นเราก็จะมาสร้างแรงจูงใจโดยการนำคลิปวิดีโอฮิปฮอปมาเรียนกันเถอะนะคะ เพื่อสร้างบรรยากาศในการเรียนให้เกิดความสนุกสนาน แล้วก็ ให้นักเรียนนะคะอยากเรียนมากยิ่งขึ้น
สวัสดีครับผมคุณครูรัศยามวงจันทะครับ
สวัสดีค่ะ ครูกนิกาศรีวรชัยค่ะ
ครับผม
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะครูโย
วันนี้เราจะมาทำเทคนิคการสอนออนไลน์ครั้บนะแบบใหม่นะครับ
โอ ออนไล น์ เราจะมา beatbox ได้ใช่ไหม
ใช่เราจะทำ beatbox ด้วยครับนะเป็นเทคนิคการสอนแบบใหม่นะครับ
โอ้น่าสนใจมากเลยนะคะ จะเป็นยังไง พร้อมแล้ว ลุย ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันแล้วหัวก็หันไปหน้าจอคอม ในยุคโควิดแบบนี้คุณครูต้องมีมากกว่าความพร้อม คิดค้นเทคนิคสอนเธอวิธีเสนอต่างๆมากมาย YouTube Face Line Meeting ครูต้องสอนซิ่งและเหน็ดเหนื่อยเหลือหลาย รู้ไหมครูเหนื่อยจะตาย รู้ไหมครูเหนื่อยจะตาย ช่วยครูได้ไหมซื้อเน็ตให้ที
โอเค let's go yo.
เข้าถึงคือ หลังจากที่เราได้รู้พื้นฐานของนักเรียนแล้วนะคะ ก็จะมาออกแบบการจัดการเรียนการสอนตามมาตรฐานตัวชี้วัด เพื่อให้สอดคล้องกับหลักสูตรของสถานศึกษานะคะ โดยโปรแกรมที่เราใช้ คือ OBS และก็ PowerPoint นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเคมีครูมดนะคะ วันนี้จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับตารางธาตุนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยนะ ก่อนจะเรียนรู้ตารางธาตุนะคะ เรามารู้จักกับนักวิทยาศาสตร์นะคะ ที่เขาได้คิดค้นตารางธาตุนะคะ ว่า กว่าจะมาเป็นตารางธาตุในปัจจุบันนั้น ต้องมีการคิดค้นเปลี่ยนแปลงนะคะโดยนักวิทยาศาสตร์หลายท่านด้วยกันนะคะคนแรกเลย คือคุณโยฮัน เดอเบอร์ไรเนอร์นะคะท่านได้คิดค้นว่าธาตุเนี่ย ต้องจัดเป็น 3 กลุ่มนะคะกลุ่มละ 3 ธาตุกลุ่มละ 3 ธาตุนะ ตามสมบัติที่คล้ายคลึงกันเรียกว่าเทรดนะคะเรียกว่าเทรด โดยที่ธาตุตัวกลางนะคะธาตุตัวกลาง จะมีมวลอะตอมเท่ากับหรือว่าใกล้เคียงกันกับค่าเฉลี่ยของมวลอะตอมอีก 2 ตัวนะคะมองภาพไม่ออกใช่ไหมคะ นี่เป็นการเทรดของคุณเดอเบอร์ไรเนอร์เห็นไหมคะลักษณะ โซเดียม ก็จะมีเป็นตัวกลางใช่ไหมคะที่มี มวลอะตอมใกล้เคียงกันกับลิเธียมกับโพแทสเซียมนั่นเองก็จะแบ่งเป็น3กลุ่ม3กลุ่ม3กลุ่มลักษณะนี้นะคะ <coughs> แต่เมื่อนำหลักของการเทรด มาใช้กับธาตุกลุ่มอื่น ปรากฏว่าอ้าวมันไม่ใช่อ่ะนะคะมวลอะตอมของธาตุตัวกลางมันไม่ได้ใช่เป็นค่าเฉลี่ยนะมันไม่ได้เป็นค่าเฉลี่ยเลยกลุ่มอื่นยังไม่เห็นเท่ากันเลย ดังนั้น หลักการนี้จึงใช้ยังไม่ได้ จนในที่สุดนะคะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆจนเป็นตารางธาตุในปัจจุบัน ที่มีการเรียงธาตุตามเลขอะตอมดังนี้ 1 เห็นไหมลูก เลขอะตอมอยู่ข้างบนนะจ๊ะ1 2 3 ลิเธียม 4 เห็นไหม5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะตามเลขอะตอมที่เพิ่มขึ้นส่วนมวลอะตอมอยู่ข้างล่างเห็นไหมคะมวลอะตอมไม่ได้จัดเรียงตามมวลอะตอมนะ จัดเรียงตามเลขอะตอมของธาตุนั่นเองตารางธาตุในปัจจุบันนะคะ พัฒนา คือหลังจากที่เราได้เข้าใจเข้าถึงสุดท้ายพัฒนาอย่างไรเราจะพัฒนาให้นักเรียนนั้น เรียนรู้นะคะในด้านทักษะความรู้การปฏิบัติและที่สำคัญก็คือคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยใช้รูปแบบของ เกมถอดรหัสตารางธาตุเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา
เกมถอดรหัสสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้เราจะมา ตัวอย่างการเล่นนะครับเราจะมีภาพมาให้ดูครับ แล้วให้ทายว่ามันคืออะไรภาพแรกคือ
ตา
ตาเหรอเฮ้ย ภาพที่สองคือ
รถรางรถไฟ
รางรถไฟ เก่งนะเนี่ยภาพที่สามคือ เขาทำอะไรอ่ะ
เขาตกปลา
เขาตกปลา รวมกันเป็น ตา รถไฟ แล้วก็ตกปลา ใช่ไหม
ใช่
โอ้เรามาดูเฉลยกันตื่นดึงตื่นดึงตื่นดึง อันแรกคือ
ตารถไฟตกน้ำ
ตา ตา อันที่สองคือ ราง
รถไฟ
รางรถไฟใช่ไหมรางเอ้ยเก่งเก่ง
อันนี้
อันนี้เขาเป็นอะไรเขาตกปลาเหรอลูก
เขาตกปลา
เขาไม่ได้ตกปลา เขาเป็นทาสรับใช้ มันก็เลยรวมกันเป็นตารางทาสวู้ฮู้โดตอบถูกตา เห็นป้า ไปแล้วนะคะ แขกรับเชิญของเรานะคะ อายุเพียง 6 ขวบเท่านั้น เราเท่าไหร่คะ 16ถ้าคุณแน่คุณอย่าแพ้อนุบาล เราจะไปแข่งขันต่อนะในข้อที่ 2ข้อที่2มาภาพมาเลยจื้อผู้ชายคนนี้ทำอะไรอยู่ ไม่รู้ 2คุณวูดดี้ใช่ไหมคะวูดดี้ทำท่าอย่างเงี้ย สุดท้าย อันนี้ดาราเกาหลีไม่รู้จักนะคะ ไม่รู้จัก ใครตอบได้บ้าง บางคนตอบได้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
สายตาแบบเนี้ย
เฉลยเฉลยตาแดมตาแดมตาแดม
คงดูเจ้าเล่ห์ไป
ภาพที่หนึ่งคือ <coughs> ไอ ไอโอ โอใช่ไหม เขาทำท่าโอใช่ปะ ไอโอ ผู้ชายคนนี้ต้องชื่อ ดีนนะคะ รวมกันเป็นธาตุไอโอดีนนั่นเองอยู่ในหมู่ที่ 7 นะจ๊ะ ใครตอบได้ ถือว่าโอเคลูก มามามาข้อสตรีต่อเลยต่อเลยช้าอยู่ใหญ่ อันนี้ทำอะไรลูก ซักผ้า อันนี้ทำอะไรไม่รู้เนี่ย เออผมจุ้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 มกันนะคะ เฉลย ภาพที่หนึ่งมันน่าจะทำอะไร บิดแมนบอบิดบิดบิดกลับมาบิดบิดบิดอันนี้อะไรอ่ะ บิดม้วนม้วนบิด บิด บิดแล้วก็มามัด <laughs> บิดแล้วก็เอามาผมรวมกันมัดนะ รวมกันเป็น บิสมัส บิดมัด บิสมัสนะคะ B I บิสมัสโอ้ตายแล้ว คิดได้ยังไงเนาะเออ
I got a bad feeling about this.
I'm broken and I'm woken up. I'm done.
นี่ไม่ใช่เป็นการรบกวนก็จะชวนมาเรียนด้วยกัน โควิดมันอันตรายรู้ไหม ต้องเปลี่ยนแปลงเทคนิคการเรียนคือมันเพียรมาเรียนออนไลน์ สิ่งง่ายๆที่ปลอดภัยอย่างแน่นอน